สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการอ่านแรงนะครับ อันนี้ก็วันนี้ใช้มือถือนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าการอ่านแรงเนี่ยบางครั้งเราสามารถใช้มือถือดูได้นะครับ ใน เวลาฉุกเฉินที่เรา ไม่สามารถที่จะ เปิดคอมพิวเตอร์ได้ทันจริงๆนะครับ ต้องเข้ามาดูในมือถือแทนนะครับ ก็จะมาดูกันว่า จะทำยังไงนะครับ เวลาที่ ต้องใช้มือถือในการดู นะครับ ก็ตอนนี้มาดูที่ คู่ UJ นะครับ เพราะมันเป็นตอนเช้านะครับ ตัวนี้น่าจะวิ่งได้ ให้เราได้เห็นแรงบ้างนะครับ <coughs> ก็คือ เริ่มแรกเนี่ยผมก็จะเทรดส่วนใหญ่ผมจะเทรด M15 เนาะ ถ้าเทรด M15 เนี่ย เทรด M15 เนี่ย ก็ เริ่มจากการดูว่าโอเคพิจารณาดูก่อนว่าตอนนี้ ถ้าสังเกตว่าดูเฟสเนี่ย ถ้าเกิดใช้โทรศัพท์ดูมันมองเฟสมันมองไม่ค่อยออกนะครับมันจะหลอกเรานะครับ เราอาจโดนหลอกได้นะครับ เพราะมันดึงข้อมูลมาได้น้อยมาก แล้วก็ภาพขยายมัน มุมมองได้แคบมากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือต้องมาอ่านแรงนะครับ อ่านแรงจากโทรศัพท์ จากข้อมูลเท่าที่เรามีอยู่ก่อน ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับ ก่อนหน้านี้ดูก่อนว่า มีแรงซื้อเข้ามานะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็มีการ ranging และลงมาทดสอบล่าสุดคือตรงนี้ คือมันมาลงมาได้ประมาณเลยครึ่งทางจากเนี้ยมาถึงเนี้ยอาจจะฐานนี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย นะครับ มันลงมาเนี่ยจากหนึ่งประมาณแถว106020เนี่ยลงมานะครับ มา105740เนี่ย มันลงได้ไม่แค่ประมาณแค่ครึ่งทางเองนะครับ 50% ของตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างเงี้ยน่าสนใจตรงนี้น่าสนใจ พอน่าสนใจเสร็จปุ๊บเราจะมาดูอะไรล่ะ เวลาเราจะดูเราก็เข้าไปดูที่ ไปสืบที่แรงซื้อ แรงขายใน time frame เล็กนะครับ สิ่งที่เราจะมองเห็นเลยก็คือนะครับ เดี๋ยวขยายก่อน สิ่งที่เราจะมองเห็นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ ราคานะครับ เมื่อมันลงมาเนี่ยมาแถว 105720เนี่ยครับ มันมีแรงซื้อเข้ามาปฏิเสธ ครั้งนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนทางแถวเนี้ยไม่ค่อยชัดเจน แต่พอขึ้นมา 105750 แถวนี้ ก็โดน ขายลงมาอีก อันเนี้ย เริ่มน่าสงสัยนะครับ พอเริ่มน่าสงสัยปุ๊บ มีการปฏิเสธนะครับ มีแรงซื้อผลักดันกลับเข้ามาที่ราคาเนี้ย เนี่ยแปลว่ามันกำลังปกป้องราคาแถว 105720 เนี่ยครับ แถวเนี้ยเห็นไหมคุณจะเห็นว่า ขอบของเนื้อเทียนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมาจบอยู่แถวเนี้ย 105720 เนี่ยใกล้ๆกันนะครับ ราคาแถวเนี้ย แล้วก็มีแรงซื้อผลักดันเข้ามาจนได้ครับพอผลักดันเข้าไปได้อีก ลงมาแล้วก็มีแรงซื้อผลักดันเข้าไปได้อีกนะครับ พออย่างเงี้ยโอราคาเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าเกิดมีการ ปฏิเสธ ลงนะครับ แรงขายลงมีแรงซื้อผลักดันเข้าไป ตรงแถวนี้ก็เช่นกัน 105750 นะครับ มีแรงซื้อผลักดันขึ้นไป แล้วไปดูที่ M5 ครับ M5 เห็นไหมครับ เราจะเห็นอะไร นะครับ เราจะเห็นก็คือ นี่ครับ แท่งนี้ ครับ แท่งนี้ มีแรงซื้อเข้าไป คือเราต้องคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ตลาด Forex อ่ะวันหนึ่งอ่ะมันมีเม็ดเงินมหาศาลที่วิ่งอยู่นะครับ ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดเนี่ยต่อวันเลยนะครับ ดังนั้นการที่ จะทำให้ราคาเนี่ยมันปฏิเสธนะครับ สามารถปฏิเสธราคาที่กำลังมีแรงขายลงมาแรงๆอย่างเงี้ย แล้วปฏิเสธดันขึ้นตั้มขึ้นไปได้ ดันขึ้นอีกปั้งขึ้นไปได้อีกเนี่ย ไม่ใช่เม็ดเงินน้อยๆนะครับใน M1 เนี่ย ที่มันจะผลักดันราคากลับขึ้นไปได้เนี่ย คุณลองคิดดูว่าถ้ามีเงินวิ่งอยู่ประมาณหมื่นล้านเนี่ย แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดมีแค่ล้าน ล้านล้านหนึ่งเนี่ย กดเข้าไปเนี่ยกดบายสวนเข้าไป มันจะ สามารถทำให้ราคามัน เด้งแบบนี้ได้ไหม บอกได้เลยนะครับ มันทำไม่ได้นะครับ มันเป็นความเป็นไปได้น้อยมากที่จะ มีเงินอยู่หมื่น หมื่นหรือ7,000 8,000ล้านเนี่ย วิ่งลงมาอย่างเงี้ย อยู่ดีๆ คุณเอาเงินล้านเดียวเนี่ย สวนเข้าไปเนี่ย ยังไงมันไม่แทบทำอะไรไม่ได้ ไม่กระดิกเลยนะครับ ดังนั้นการที่จะมีเม็ดเงินเนี่ย ต้องทำให้ราคามัน สวนกลับขึ้นไปได้อย่างเงี้ย มันต้องมีเม็ดเงินที่มากมากพอสมควรที่จะ ผลักดันราคาให้เบรกขึ้นไปได้ มีแรงซื้อเบรกขึ้นไปได้ เบรกราคาดันกลับดันดันขึ้นต่อไปได้เนี่ยใน M1 นะครับ นี่เรายังพูดถึง M1 ไปต่อ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นราคาที่ มีความน่าสนใจหรือคือมีนัยยะนะครับ ที่เราจะต้องมองนะครับ ถ้าเข้าเนี่ยก็คือ เข้านี่ก็คือ พอเข้า <coughs> เปิด M1 มาเนี่ย เราดู M1 เห็นราคาอย่างเงี้ยครับ มีการปฏิเสธครับ ปั้งแล้วมีแท่งเขียวนะครับ แท่งที่1นะครับ เข้าแท่งที่2ปุ๊บเนี่ย แท่งที่2เขียว แท่งที่3เขียวนี่ปุ๊บเข้าได้เลยครับ เข้าตรงนี้นะครับ แถว 105740 นะครับ แล้ว stop loss เนี่ย 105710 นะครับ แต่ก่อนเข้าเนี่ยต้องเช็คอะไรเช็ค M5 นิดหนึ่งครับว่า M5 บอกยังไงนะครับ พอเข้าปุ๊บ 105740 นะครับ ก็แถวเนี้ยประมาณแถวเนี้ย เห็นไหมครับ M5 เนี่ยบอกว่าเขียวไปต่อได้เนี่ยครับ ราคาลงมาปฏิเสธเนี่ยครับ แท่งเขียวแท่งต่อมาเนี่ยเข้าเลยครับ ยังมีแรงซื้อเข้าไปต่อได้เนี่ยเข้าต่อได้เลยนะครับ แต่อันเนี้ยเห็นช้าผมเห็นช้านะครับ เห็นช้าก็เลย ไม่ได้ที่จะ เข้าตรงแถวนี้นะครับ มาเห็นช้าแล้วมาเห็นตรงแถวนี้ แต่มองว่าราคามันน่าจะยังไปได้ต่อนะครับ ก็เลยลองเข้าดูแต่ถ้ามันโดน ปฏิเสธนะครับ ขึ้นต่อไม่ได้นะครับ ลง นะครับ stop loss มันก็ยังใกล้อยู่เหมือนเดิมครับ 105707 แถวนี้ นะครับ 105707 เพราะราคาของเราอะไรมันสั้นนะครับ มันสั้น แล้วสามารถไปต่อได้ แต่เราคุมที่อะไรเปอร์เซ็นต์ขาดทุนครับ ขาดทุน 1-2% เท่านั้นเองนะครับ แต่ระยะ stop loss มันใกล้ไงมันเลยทำให้เราสามารถเปิดหลอตที่ ใหญ่นะครับ เปิดหลอตใหญ่ได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเปิดหลอตใหญ่ตลอดนะ แต่ผมบอกว่าคุณจะเปิดหลอตอะไรเนี่ย คุณต้องคำนวณที่ขาดทุน 1-2% นะครับ ต่อการเปิดนะครับ ต่อการเปิด 1 ครั้ง ไม่ใช่ว่ากด ออเดอร์แค่ 0.01 นะครับ แต่ stop loss โอ้โห ลากยาวไปโดยไม่มองว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มองแค่ว่ามองเปิดหลอตน้อยนะครับ แต่ลืมมองไปว่า stop loss นี่โอ้โห เล่น stop loss 5% อย่างเงี้ย มันก็ไม่ make sense นะครับ stop loss แค่ 1-2% พอนะครับ เวลาขาดทุน อย่าไปเยอะกว่านี้นะครับ การอ่านแรงมันก็มีแค่นี้ครับ มองคิดง่ายๆ ไอเดียง่ายๆเลยว่า เงินที่จะมาดันผลักดัน M1 ใน time frame เล็กๆได้มันต้องมีเงินมหาศาลเข้ามานะครับ ไม่ใช่ก็ไม่ถึงกับมหาศาลอะไรมากมาย มันต้องเป็นจำนวนที่มากพอที่จะมา สวนตลาดได้อะครับ มันเข้ามาแบบนี้ก็เป็นราคาที่น่าสนใจ เราก็จับตาดูมันนะครับ พอเขียวแท่งที่2เสร็จปุ๊บ ได้ปุ๊บก็เข้าเลยครับ M5 เนี่ยก็เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไปไกลกว่านี้ก็คือไม่เข้าแล้วนะครับ มันไกลเกินไปก็ไม่น่าเข้านะครับ ก็ การอ่านแรงก็ประมาณนี้ ผมอาจจะถ้ามันยังงงๆอยู่ก็เปิดฟังหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ไปสังเกตแล้วก็ทำดูนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ